สวัสดีชาว eFootball ทุกคนนะครับ ก็ mod อันเก่าหลุดไปแล้วนะ ก็หลังจากอัปเดต patch ทีมชาติเนี่ย เมื่อวันพฤหัสมา ก็วันนี้ตอนนี้ mod ใหม่เขาอัปเดตมาแล้วเป็น Evo Mod 3.6 ก็จริงๆ วิธีลงก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครจำไม่ได้หรือว่ามาดูใหม่ครั้งแรกก็เดี๋ยวทำไปพร้อมกันก็ได้ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่าง ก็คือจะมี part 1 part 2ไม่ต้องเข้ามาหน้าเว็บนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมโหลดให้ดู เนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ YouTube นะ เข้ามาจะเป็นเว็บ MediaFire อย่างนี้นะครับ เว็บ MediaFire ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย 2.44 กิก อันนี้มีโฆษณาอย่างนี้ปิดไปเลยนะครับ โฆษณาปิดไปเลย รอนับถอยหลังแล้วก็แป๊บนึงเขาจะมาดาวน์โหลดตรงนี้ แล้วก็ให้ดาวน์โหลด 2 part เลย กดดาวน์โหลดไป โฆษณาปิดได้เลย อันนี้เราก็รอจนกว่าดาวน์โหลดเสร็จทั้ง 2 part นะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บที่ดาวน์โหลดไว้นะ ก็กดตรงนี้เลยก็ได้ ปุ๊บมันจะเด้งหน้าดาวน์โหลดมาให้เราแตกไฟล์ ก็คือแตกไฟล์อันที่ 1 ก็ได้แล้วก็นี่ปุ๊บ ใส่ password เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างเหมือนกัน แนะนำให้คัดลอกไปนะครับ พิมพ์มันจะผิดเอา นี่คัดลอกแล้วก็วาง แล้วก็รอแตกไฟล์จนเสร็จ หลังจากเราแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ Evo Mod เวอร์ชัน3.6 นี้มานะ เข้าไปก็จะมี 2 โฟลเดอร์อันนี้นะ ให้เราเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นให้เราเปิด Steam ขึ้นมาแล้วเข้าไปที่หน้า Library หรือว่าภาษาไทยน่าจะเป็นคำว่าคลังนะ ถ้าไม่ตรงกันก็เทียบตำแหน่งกันได้ กดอันเนี้ยปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาที่ eFootball 2024 กด Manage ภาษาไทยนะจะจัดการนะเทียบตำแหน่งกันแล้วกัน Browse local file หรือว่าเปิดโฟลเดอร์ที่ติดตั้งนะ เปิดไฟล์ที่ติดตั้ง กดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเด้งโฟลเดอร์เข้ามา ทีนี้จริงๆอ่ะเขาให้ Copy ไปไว้ตามโฟลเดอร์เนี่ย CPK แล้วก็ PK อันนี้ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยในนี้เขาโน้ตไว้ว่า if you want use default game font ก็ให้ backup ไฟล์ไว้ก่อนก็คือถ้าอยากใช้ฟอนต์เดิมของเกมก็ backup ไฟล์ไว้ก่อน ก็เดี๋ยวทำตามคลิปได้เลย ก็นี่ PAK นี่เดี๋ยวเราเข้าไปที่โฟลเดอร์ PAK ปุ๊บเดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่อไฟล์สักครู่หนึ่งโอ้ยกดผิด นี่ pc 000_console win pack ก็คืออันนี้ อันนี้เดี๋ยวเรา backup ไฟล์นี้ไปก่อน อันนี้นะ ให้เราคัดลอกสร้างโฟลเดอร์มาอันหนึ่งก็ได้ หรือวางเดสก์ท็อปเลยก็ได้นะ นี่ ผมจะคัดลอกไฟล์นี้ไว้ก่อนนะ เพื่อที่เป็นฟอนต์เดิมของเกม นี่ คัดลอกไว้แล้ว อันนี้จะอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะ หลังจากนั้นให้เรา กด back ไป มาหน้านี้ใช่ไหม ให้เราเข้า CPK ของอันนี้ที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ โฟลเดอร์ของเกม CPK เหมือนกัน แล้วเราก็ลากไปวางได้เลยหรือคัดลอกก็ได้ นี่วางทับไปเลย ปุ๊บ โอเค แล้วก็ย้อนกลับ ไปที่ PAK อันนี้ก็ PAK เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนเดิม คัดลอกหรือลากไปวางก็ได้ ปุ๊บ มันก็จะไปทับไฟล์เก่าอ่ะ มันจะไปเพิ่มเป็นพวกชุดพวกอะไรเงี้ย หลังจากนั้นอย่าเพิ่งปิด กด back ไปก่อน เข้าโฟลเดอร์ที่เรา backup ไว้ แต่ถ้าใครอยากใช้ฟอนต์ใหม่ของเกมของ mod อ่ะก็เข้าเกมได้เลย แต่ถ้าใช้ฟอนต์เดิมก็เอาไฟล์นี้ไปใส่นะ นี่ส่วนผมอยากใช้ฟอนต์เดิมก็ เอามาจาก PAK ไหมแล้วเข้าไปที่ PAK แล้วก็ วาง เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเข้าเกมกันดู อันนี้ปิดได้หมดเลย ถ้าเข้าเกมมาแล้วขึ้น หน้าเมสซี่ตรงนี้นะ แล้วมีคำว่า Evo Mod Design to Play Online เงี้ยคือว่า mod ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเรากดไปดูในเกมกัน นี่มาแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูในหน้าเลือกทีมแล้วกัน อันนี้เป็น ID ลองทีมผมนะ นี่ Base Team Setting มาดูในพรีเมียร์ลีกกันก่อน นี่มาละ นี่แมนยูแมนซิตี้ลิเวอร์พูล เห็นไหม เดี๋ยวลองลิเวอร์พูลก็ได้ นี่ ดูตรงไหนวะ นี่ My Team แล้วก็ชุด นี่ไหมลิเวอร์พูล เสื้อยาวเสื้อเยือน ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะ <laughs> นี่ เดี๋ยวไปดูในโหมดฝึกซ้อม อันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เล่นออนไลน์ได้ปกติไม่มีปัญหาเพราะว่า เจ้านี้ใช้มานานแล้ว แล้วก็เขา ดีไซน์มาเพื่อเล่นออนไลน์นะ ก็คลิปลง mod ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้ปกติส่วนพวกคลิปอื่นผมไม่ค่อยมีเวลาอัพใน YouTube นะ ส่วนมากจะลงใน TikTok อะไรเงี้ย ก็ฝากติดตามช่องทางอื่นด้วย TikTok อะไรเงี้ย ก็คลิปนี้พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ